ออกหมัดนะครับ อีกก็เวียงนะครับแล้วก็แม่ดูกันใช้หัวไหล่ครับแล้วก็ ทำท่ามองพื้นครับไปทีลื่น
อ้าว
ชมต่อนะครับขอบคุณโรงพยาบาลเปาโลมอเรียนพหลโยธินโรงแรมสยามโซเซตี้และโรงแรมสยามพาราไดซ์
แต่ โอ้โห อ้าวต่อย
ผลิตภัณฑ์กาแฟวันวันแมนและคุณชูชีพตรีโภคา
โอ้โหแกบอกต่อยอ้า เออ เออไม่มันเชือกมันเชือกมันมีที่เชือกถ้าไม่มีเชือกเนี่ยหล่นไปแล้ว
อ่าครับเดี๋ยวดูครับอย่างที่ผมเรียนไว้ครับดูคู่นี้ใครไม่มีมีรอยยิ้มเปื้อนบนใบหน้านี่ต่อมอารมณ์สนุกผิดปกติครับ
แม่ แม่เฮียเกียมมีเกียมโตโยต้าเคมอเตอร์เฮียเกียมนี่นั่งอมยิ้มใหญ่เลยทีเดียวยี่สิบเอ็ดสาขาเอาอมยิ้มใหญ่
อ๋อ
ก็
Oleydong นั้นไม่เล่นด้วยแล้วนะครับอยากจะเช็คบิลแล้วครับอยากจะเอาใจแฟนๆพี่น้องชาวโคราชแล้วครับ
อืมอืม
อยากดูมวยโอ้โหเอาหัวโมงเข้าไปด้วยครับแม่
เออเออไม่
ไม่ธรรมดาครับมีหมัดที่สามตามมา
เออเออเอออย่าอย่าทิ้งนะอย่าทิ้งตัวไอ้อย่าอย่าเพิ่งเดเอออะไรอ่ะ
โดนโดน
อะไรอ่ะ
รอรอให้นับก่อนเดี๋ยวจะขึ้นมาใหม่
ขึ้นไหม
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเออ
อ้าวขึ้นอีก คิดว่าจะไปใช่แล้วครับ โอ้โห
เออเออเอ้ย
ดูลีลาครับ ว่า
โอ้
มาคุ้มค่าตั๋วจริงๆครับ
เอ อเออที่มันต้องอย่างนี้
มาเกินค่าตั๋วจริงๆครับ
เออ มันต้องอย่างนี้ฟีดันมัน
โอ้โห
เอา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 
ยัง ยังมีอีก
ไม่ไหลท่านะ
ยังมีอีก
ยังไม่หมดท่านะต้องอีกนะอ้าว
เลิกแล้วครับ โอ้โหไม่ยอมครับกรรมการโบกมือแล้วไม่ยอมครับ
อ๋อ
เพราะผมยังไม่ได้ต่อย
กรรมการทนดูไม่ไหวครับเบรกเกมเลยครับยุติไปแล้วนะครับแม่บอกว่ามันลื่นครับมันลื่นฟ้องใหญ่ครับ
อ่า
กรรมการบอกว่าทนไม่ไหวพอดีกว่าครับพอดีกว่า
หงุดหงิดครับ ยังสู้ได้ครับยังพอจะแน่แน่
อ้าว อ้าว เขาจับแพ้ไปแล้ว
แน่
เขาจับแพ้ไปแล้วอย่ามาชกลงไปลงไป
อ้าว เออ
กรรมการบอกลงไปเลย
โมโหเลยครับกรรมการ
อ้าวโมโห
มีค้อนมีค้อนครับ
อ๋อมีอ่ามีคอน
แม่เอาไปละครช่องเจ็ดสีดีกว่าครับอย่างนี้
อ่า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 
อ้าวฟ้องใหญ่ครับฟ้องเสียเนาเลยครับ
เดี๋ยวนะฮะ
อ่าฟ้อง
อารมณ์เสียครับไปดีกว่ากรรมการ
อ่า อ่าชูมือชูมือชูมือ
ชนะได้กันนะครับ
อ่ะ
กรรมการต้องระวังเลยนะครับฟรีด้านโกรธมากเลยนะครับ <laughs> ลงจากเวทีเมื่อไหร่ไม่แน่ครับ ดูนะครับ ต่อยใช้โครงครับ นี่ครับหมัดนี้ส่งไปที่ติดเชือกเลยครับหนึ่งสอง แล้วก็นี่ครับปัง ก็โดนเกือบทุกหมัดแล้วครับ ต่อยคล่อมครับ ถือโอกาสครับ โทษพื้นเวทีลื่น แกหาจริงๆเลยครับ ฝีด้านนี้หาจริงๆนี่นะครับจังหวะสุดท้ายนะครับ มัวแต่รับอยู่นะครับไม่ได้ออกหมัด สุดลงไป โดนที่กกหูครับ ผิดนะครับลูกนี้ กลิ้งเลยครับ ไม่ได้โดนอะไรแล้วครับ ต่อยเขาผิดแล้วตัวเองก็ล้ม นี่โดนเฉียดๆนะครับ ดูนะครับ ซ้าย นั่งลงไปแล้วกรรมการโบกมือครับ แกไม่ยอมนะครับว่าผมยังสู้ได้อยู่